ที่รัก นี่คุณจะไปจริงๆเหรอกี้
โหตั้มฉันแค่ไปหาเพื่อนตรงคาเฟ่ตรงนี้เองค่ะ
โอเคครับ งั้นก็ขี่ดีๆนะ รีบไปรีบกลับนะ
จ้ารู้แล้วจ้ะ ไปก่อนนะคะ
กลับมาซะเย็นเลยนะที่รัก
<laughs> พอดีเขาคุยกับเพื่อนเพลินไปหน่อยอะค่ะ เฮ้ย เบาะไปเปื้อนอะไรเนี่ย นี่มันแป้งนี่ใครเล่นพิเรนเอาแป้งมาโรยบนเบาะวะเนี่ย
ก็คงเป็นพวกชอบเล่นพิเรนอะมั้ง
แย่จังเลยค่ะวันก่อนเนี่ยกี้เพิ่งล้างรถมาเองอะ
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวผมเอารถไปล้างให้ พอดีจะออกไปหาเบเหมือนกัน
อ๋อค่ะรีบกลับมานะคะ
จ้ะ
ร้อนจังเลยเนาะ ถึงบ้านสักที พี่ว่านะเราเข้าไปเปิดแอร์ฉ่ำๆแล้วก็นอนดูซีรีส์กันดีกว่านะ
แค่ดูซีรีส์เองเหรอ
อย่างอื่นเนี่ยใครว่ากัน
เฮ้ย คราบแป้งมาจากไหนวะเนี่ยตอนออกมาไม่เห็นเลยนี่หว่า
เฮ้ย แป้งจริงด้วยอ่ะ
เฮ้ยสวยแล้ว
อะไรเหรอ
ไปเอาแป้งมาเร็ว
เอ้าทำไมอ่ะ
เออไปเถอะนะ
อ่ะ เอ้ย กี้ทำอะไรอ่ะ
คิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญเหรอที่จู่ๆมีคราบแป้งที่บ่อแบบเนี้ยฉันว่าตั้มคงสงสัยแน่เลยว่ากี้มีคนอื่นอะ
เอ้าแล้วทำไงต่ออ่ะ
ก็ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นแหละตั้มเนี่ยเอาผิดกี้ไม่ได้หรอกเพราะว่าตั้มไม่มีหลักฐานอีกอย่างถ้ากี้กลับไปอะแล้วแป้งที่บอกยังเท่าเดิมอะตั้มคงเลิกจับผิดกี้เองแหละ
แหม ฉลาดจริงๆเลยนะ
งั้น เราเข้าไปดูซีรีส์กันดีกว่านะคะ
ได้เลยแล้วอย่าลืมเรื่องนั้นด้วยล่ะ
คิดจะตลบหลังคนอย่างนางกี้เร็วไป10 ปีนะจ๊ะที่รัก
เอ้ย <laughs> เอาตั้ม มาไม่บอกไม่กล่าวกันเลยนะมีอะไรปะ
เปล่าวะก็แค่ มีเรื่องคิดมากนิดหน่อยอะ
เอาเรื่องอะไรวะมานั่งก่อนมา
ฉันคิดว่ากี้มีคนอื่นวะช่วงนี้กี้ทำตัวแปลกๆอยู่ไม่ค่อยติดบ้านเลย
เฮ้ย แกคิดไปเองเปล่าวะฮะแกคบกับกี้ตั้งนานแล้วด้วยแถมแต่งงานกันแล้ว แกคิดแบบนี้มันได้อะไรขึ้นมาวะฮะ แกทำแต่งงานมั้งกี้ก็คงเบื่อๆอยากไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนผู้หญิงบ้างอะนิดหน่อยแหละ
ก็ขอให้เป็นแบบนั้นแล้วกันมึง
โอ้ยตั้มไม่ต้องคิดมากหรอก ไหนๆก็มาแล้วอะดื่มมาหน่อยป่ะ <laughs> เดี๋ยวฉันเนี่ยไปซื้อเครื่องดื่มแบบเย็นเจี๊ยบๆเลยที่หน้าปากซอย
งั้นเดี๋ยวฉันหาแก้วรอแล้วกัน
สุดยอด รู้ใจ
กี้ นี่คุณจะออกไปข้างนอกอีกแล้วเหรอ อยู่ไม่ติดบ้านแบบเนี้ยเมื่อไหร่จะมีลูกให้ผมเนี่ย
โอ้ยที่รักเขาแค่ออกไปคลายเครียดกับเพื่อนเองเรื่องมีลูกเนี่ยเขามีให้ที่รักอยู่แล้วแต่วันนี้เขาขอออกไปผ่อนคลายกับเพื่อนก่อนนะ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 
ก็ได้
จะว่าไป ขอตังค์หน่อยสิ
ใช้ประหยัดหน่อยนะคะ
จะประหยัดทำไมอ่ะที่รักหาเงินเก่งจะตาย
จ้า งั้นขี่รถดีๆนะ รีบไปรีบกลับล่ะ
ค่ะ ไปก่อนนะคะ วันนี้เนี่ยอยากกินอะไรอยากได้อะไร เอาเลยนะคะ
เฮ้ย ไอ้ตั้มมันให้มาเหรอ
ใช่ค่ะโคตรโง่เลย <laughs> แล้ววันนี้นะคะมันคุยกับฉันเรื่องลูกอะไรเนี่ยแหละค่ะไร้สาระมากเลยอะ
โอ้ยมันอาจจะไม่ไร้สาระก็ได้
หมายความว่ายังไงคะ
ลองคิดดูนะไอ้ตั้มเนี่ยมันรักคุณมากขนาดนี้ แล้วถ้าคุณมีลูกให้มันอะ ฮะ มันจะรักคุณกับลูกมากขนาดไหนและสมบัติทั้งหมดเนี่ยนะมันก็ต้องตกเป็นของคุณกับลูกของคุณ ทีนี้แหละ ถ้าคุณอยากมีลูกเนี่ยเด็กคนนั้นนะ ผมก็ทำให้ได้นะ
แล้วจะรออะไรล่ะคะ เช็คบิลเลยไหมคะ
ได้เลยจ้ะ
ที่รักคะที่รัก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  ที่รักดูนี่สิคะฉันท้องแล้วค่ะ
เฮ้ย จริงเหรอกี้ เฮ้ย ผมดีใจสุดเลยอะกี้ ขอบคุณนะครับที่มีลูกให้ผม ผมสัญญานะกี้ว่าผมจะยกทุกอย่างให้ลูกของเรา
จริงเหรอคะ
จริงสิครับ แล้วเดี๋ยวถ้าผลอัลตราซาวด์ออกมาเนี่ย ผมจะจัดงานเฉลยเพศของลูก แล้วก็ชวนเพื่อนๆมาร่วมยินดีด้วย ดีไหม
ดีค่ะคุณนี่น่ารักที่สุดเลยนะคะฉันรักคุณที่สุดเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ตั้มยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณจ้าเชิญนั่งเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ดีใจด้วยนะเพื่อนมีลูกสมใจสักทีอ่ะ
ขอบใจมากนะเว้ยมึง
เออ แล้วกี้อ่ะ
แต่งตัวอยู่มั้ง นี่ไง มาพอดีเลย
ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่มาร่วมงานของเราสองคน แล้วก็ขอบคุณที่รักด้วยนะคะที่จัดงานน่ารักน่ารักแบบนี้ให้เกียร์ค่ะ
อะไรที่เป็นความสุขของคุณนิกกี้ ผมทำให้ได้ทุกอย่างนะครับ
งั้นเรามาร่วมปาร์ตี้กันก่อนที่จะดูผลอัลตราซาวด์กันดีกว่านะคะ ตามคะกี้ตื่นเต้นจังเลยค่ะ
พร้อมแล้วไหมครับทุกคน
พร้อมแล้วค่ะ
งั้นเรามาเริ่มเปิดแผ่นป้ายกันเลยนะครับ
งั้นกี้ขอเริ่มก่อนแล้วกันนะคะ
ได้เลยจ้ะ อืม แสดง
นี่มันบ้าอะไรกันอะตั้ม
เอาก็เฉลยไง แต่ไม่ใช่ผลอัลตราซาวด์แต่เป็นเฉลยพฤติกรรมชั่วๆของเธอกับไอ้เพื่อนเลวอย่างไอ้เบ้นั่นแหละ
เอ้ยนี่แกรู้เรื่องนี้ได้ไงวะฮะ
ก็ตั้งแต่เมื่อหลายเดือนก่อนที่ฉันไปหาแกไง ที่แท้เป็นแกนี่เอง ไอ้เบ
ไอ้ตั้มทำไมแกต้องทำถึงขนาดนี้ด้วยวะ
ใช่ คิดบ้างไหมว่าทำแบบเนี้ยฉันจะเอาหน้าไว้ที่ไหนอะ
ถ้าหน้าบางกันนักอะแล้วทำเร็วตั้งแต่แรกทำไมวะ ฉันไม่ได้เป็นคนบังคับให้ใครทำนะเว้ยแต่ถ้าใครทำฉันก่อนมันก็ต้องได้รับกรรมเหมือนกัน
ทำได้ยังไงอะโคตรชั่วเลย
สงสารพี่ตั้มเลยทำได้ไงวะไร้ยางอายที่สุด
จริง หญิงก็ร้ายชายก็เลว
เอ้ย พวกแกหุบปากไปเลยนะเว้ย
ตอนทำไม่คิดอะที่ตอนนี้มาอายเหรอ
อีโถ่ไอ้
เดี๋ยวก่อนพี่ นี่ เอาไปด้วย จะได้ไม่ต้องกลับมาอีก ไม่เป็นไร ขอบคุณนะ มา เชิญกลับได้ละ ขอบคุณนะทุกคน
เฮ้ย นี่พวกแกเป็นใครอะ
ใส่ชุดอย่างเงี้ย ซานตาคลอสมั้ง <laughs> พวกฉันเป็นโจรเว้ย
โจร อย่าทำอะไรฉันเลยนะฉันกลัวแล้วอะ
นี่ นอกจากเธอเนี่ยแล้วมีใครอยู่ที่นี่อีกไหม ฮะ
ฉันจะให้มันรู้ไม่ได้ว่าลูกสาวฉันอยู่ที่นี่ ฉันอยู่บ้านนี้คนเดียว
แม่คะทำขนมเสร็จหรือยังคะหนูหิวแล้ว
แม่ โกหกไฟแลบเลยเธออยากตายแล้วใช่ไหม
ฉันขอโทษนะอย่าทำอะไรฉันกับลูกฉันเลยนะ
ทำไมแม่เงียบไปเลยเนี่ยเดินไปดูดีกว่า
ได้ แต่อยู่ที่ว่าเธอเนี่ย ให้ความร่วมมือกับพวกฉันมากน้อยแค่ไหน
อยากได้อะไรอ่ะเอาไปได้เลยนะเอาไปเลย
แม่
หนีไปลูก
เบ ลากนางนี่ไปที่ตู้เซฟเดี๋ยวเด็กฉันจัดการเอง
ปล่อยนะ
ฮะ
ปล่อย
นี่
ปล่อยนะปล่อยหนูนะปล่อย
นี่
ปล่อยหนูนะปล่อย แม่ค่ะหนูกลัว
ไม่เป็นไรนะชีต้าแม่อยู่นี่แล้ว
เป็นไงบ้างลูกวันนี้การบ้านเยอะไหม
ไม่ค่ะพ่อ
คือพ่อต้องออกไปคุยธุระกับลุงมดอะครับ ลูกอยู่คนเดียวได้ไหม
ได้ค่ะแต่พ่อต้องรีบกลับมานะ
ได้เลยจ้ะ บ๊ายบาย ชีต้าลูก ชีต้า ชีต้าลูกอยู่ไหนเนี่ย ชีต้าลูก พ่อกลับมาแล้วมากินข้าวกัน ชีต้า ชีต้า ชีต้า
เปิดตู้เซฟซะ ไม่งั้นแกกับลูกก็ตาย
โอเค โอเค อย่าทำอะไรนะ
แม่คะหนูกลัว
ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวเรื่องก็จบลูก
เร็วสิ เบ จัดการ
เดี๋ยวพี่ขนเงินไปให้หมดเลย เดี๋ยวฉันเนี่ยจัดการสองแม่ลูกนี่เอง
เอาไงก็ได้
แม่เขาจะฆ่าเราไหม
คุณคะ คุณอย่าทำอะไรเราเลยนะคะ คุณเอาเงินไปเลยค่ะ ฉันจะไม่แจ้งตำรวจ
อย่าทำอะไรหนูกับแม่เลยนะคะ
ชีต้าลูก นี่พ่อเอง
พ่อ พ่อจริงๆด้วย
ชีต้าลูก หนูหายไปไหนมา พ่อคิดว่าแม่เอาตัวหนูไปซะแล้วอ่ะแล้วนี่ หนูมาอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะ
หนูโดนลุงมดลักพาตัวมา แล้วลุงมดก็เอาหนูไปทิ้ง
ไอ้มด
ลุงมด แล้วพ่อล่ะคะ
พ่อหนูยังทำงานไม่เสร็จเลย เขาบอกให้ลุงกับพาหนูไปกินข้าวก่อน
อ้าว แล้วพ่อจะกลับมาตอนไหนเหรอคะ
<laughs> คงอีกนานเลยอะ เราไปกินข้าวก่อนดีกว่า
ก็ได้ค่ะ ลุงมดคะ มันไกลเกินไปหรือเปล่าคะ
ไม่ไกลหรอก หนูคิดมากไปเองหรือเปล่า
แต่หนูว่า เราน่าจะมาไกลกันแล้วนะคะ หนูอ่านป้ายข้างทาง ตอนนี้เราน่าจะข้ามจังหวัดมาแล้ว
<laughs> ฉลาดจริงๆ ลงมาดิ
ลุงมดจะทำอะไร
<laughs> ฉันก็จะเอาแกมาทิ้งที่นี่ล่ะ
ไม่ ลุงมดอย่าทำแบบนี้นะ หนูจะกลับไปหาพ่อ
<laughs> ฝันไม่เหอะ อย่าตามมันนะ
ลุงมด ลุงมด ลุงมด
หนูมานั่งทำอะไรตรงนี้จ๊ะ
ช่วยหนูด้วยนะคะ หนูโดนเขาเอามาทิ้ง
ตายแล้วใครมันใจร้ายทำกับหนูแบบนี้แล้วหนูมีเบอร์ผู้ปกครองไหมจ๊ะ
ไม่มีค่ะ พี่ช่วยหนูด้วยนะคะ หนูกลัว
เอางี้นะไปอยู่กับพี่ก่อนเดี๋ยวพี่จะดูแลหนูเองไม่ต้องกลัวนะ
ไอ้มด ไอ้เลว ตื่นตรงนี้เลยไอ้มดก็ตื่นตรงนี้ตื่นขึ้นมา
ไอ้เบ นี่แกตีหัวฉันทำไมวะ คิดจะเอาเงินคนเดียวเหรอไอ้เพื่อนเลว
แกนั่นเหรอเลว แกใช่ไหม ที่เป็นคนเอาชีต้าไปทิ้งอ่ะ
ชีต้า
เออ ชีต้าลูกฉันเองเว้ย นี่แกทำแบบนี้ทำไมวะ
ก็จู่ๆอ่ะแกบอกฉันว่าแกจะเลิกเป็นโจร แกอยากเป็นพ่อที่ดี อยากมีลูก ฉันไม่อยากให้แกเลิกเว้ย ฉันถึงเอาเด็กนี่ไปปล่อยไง ฉันหวังดีกับแกนะเว้ย พอเด็กนี่ไม่อยู่อ่ะแกก็ทำงานได้ดีขึ้นอ่ะ
แกชั่วจริงเลย นี่มันลูกฉันนะเว้ย แจ้งความเลยครับ
แจ้งความแล้วคุณล่ะคะ
ไอ้เบ นี่แกคิดบ้าอะไรวะ แกคิดหรือว่าถ้าตำรวจไปจับอ่ะแล้วแกจะรอดอ่ะ
ฉันก็ไม่ได้กะจะรอดอยู่แล้วเว้ย อย่างน้อยเนี่ยก็จะได้ไปชดใช้กรรมในคุก เพื่อที่คนอย่างฉันเนี่ย จะได้เป็นพ่อที่ดีของชีต้าในสักวัน
ฮัลโหลค่ะคุณตำรวจเหรอคะคือที่บ้านฉันมีโจรปล้นนะคะคุณตำรวจรีบมาด่วนเลยนะคะ ค่ะ
โง่เว้ย
แกแหละหุบปากไปเลย
ไม่ต้องห่วงนะคะ ฉันจะดูแลชีต้าเป็นอย่างดี
ขอบคุณมากๆนะครับ ชีต้าลูก ระหว่างที่พ่อไม่อยู่เนี่ย ลูกต้องเข้มแข็งนะ เข้าใจไหมลูก
พ่อ
ไม่เป็นไรนะ ไม่ร้องนะชีต้า อะไรนะ
แม่คะ แม่อยู่ไหนคะ หนูหิวแล้ว
ชีต้าลูก
พ่อ
คิดถึงพ่อไหม
คิดถึงค่ะ คิดถึงทุกวันเลย พ่อจะไม่ไปไหนอีกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะพ่อจะไม่หนีไปไหนอีกแล้วอะ
ดีใจด้วยนะชีต้า
ชีต้าลูก หนูอยากอยู่กับพ่อไหม
อยากค่ะ แม่คะ หนูก็อยากอยู่กับคุณพ่อ แต่หนูก็อยากอยู่กับคุณแม่ด้วย ทำไงดีล่ะคะ
คือ คุณเป็นคนส่งเสียเลี้ยงดูชีต้าครับ ถ้าคุณอยากจะให้ชีต้าไปอยู่กับคุณน่ะผมไม่ขัดก็ได้ครับแต่ขออย่างเดียวได้ไหมครับ ขอแค่ ผมได้มาหาลูกทุกวันก็พอครับ
อืม งั้นเอาแบบนี้ไหมคะ คุณก็มาเป็นคนขับรถส่วนตัวให้ฉัน แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ ส่วนชีต้าเนี่ย ฉันจะดูแลส่งเสียเหมือนเดิมค่ะ ในฐานะลูกสาวคนหนึ่งของฉัน
นี่คุณกล้าให้โอกาสคนเร็วๆอย่างผมเนี่ยเข้ามาอยู่ในบ้านคุณจริงๆเหรอครับ
ฉันเชื่อค่ะว่าคุณเป็นคนดี ไม่งั้นเนี่ย คุณคงไม่กล้าให้ฉันแจ้งตำรวจมาจับคุณเพื่อรับโทษหรอกค่ะ ฉันว่าฉันมองคนไม่ผิดค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณจริงๆอ่ะ ชีต้าลูก เราจะได้อยู่ด้วยกันทุกวันแล้วนะ
เย้ หนูดีใจที่สุดเลย